สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับเราสองคนในรายการค่ะเมาเล่าเรื่องนะคะ
ค่ะเมาเล่าเรื่องค่ะ
นี่น้องมิ้นก่อนอื่นต้องถามน้องมิ้นก่อนว่าปกตินี่เคยไอบ้างไหม
ยังไง ไอสิพี่มด
เอาเหรอคือแบบไม่สบายอะไรอย่างนี้นะ
อากาศมันแบบ บ่อยคืออากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยไงก็เลยไอแบบไอแห้งไอแห้งๆอ่ะเจ็บคออ่ะ
แล้วเวลาไอนี่ทำยังไง
กินยาดิพี่
เอ้ย
กินยาดิยาแก้ไออะไรอย่างเงี้ย
มันกินยาบ่อยๆมันไม่ดีน้องมิ้น
ทำไมอ่ะ
มันแบบอาจจะมีแบบ side effect หรือว่ายาบางอย่างมันทำให้เราแบบง่วงนอนอะไรอย่างงี้
อ๋อเฮ้ยมันเหมือนยาเสพติดด้วยใช่ไหมพี่มดเคยได้ยิน่ไหม
ใช ถูกต้อง
เฮ้ยมีหน้าติดยาแก้ไอแล้ว
เห็นปะนะคะวันนี้ค่ะก็เลยมีวิธีการนะคะมาแนะนำค่ะให้ทั้งคุณผู้ชมแล้วก็น้องมิ้นนะคะทราบว่ามันมีวิธีการรักษาการไอแบบบ้านๆเลย
ค่ะ เฮ้ย
นะคะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังค่ะเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคะใครที่กำลังมีอาการไอนะคะอยากจะหาวิธีการรักษาให้หายไปแบบ
ค่ะ
ปลิดทิ้งเร็วที่สุดด้วยนะคะลองกินยามาสารพัดแล้วนะไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้นแถมบางคน
เป็นหนักกว่าเก่า
ดื้อยา
ใช่ใช่ใช่
เราก็แบบไม่ไหวแล้วนะคะลองมาทำวิธีนี้ดูนะคะวิธีการแรกค่ะดื่มชาไทม์ค่ะ
อะไรคือไทม์คะพี่มด
ตอนแรกก็งงแต่ก็อ่านต่อเขาก็บอกว่าใบไทม์เนี่ยนะคะเป็นสมุนไพรที่รู้จักกันดีมาก ที่ประเทศเยอรมัน
ประเทศไทยไม่รู้จัก
ประเทศไทยไม่มี
ประเทศไทยไม่มีอ่ะ
ประเทศไทยมีแต่ข่อยใบข่อยนะคะ
<laughs> ไม่ค่อย
ใบไทม์รู้จักดีที่ประเทศเยอรมันค่ะเขาบอกว่าช่วยบรรเทาอาการไอได้นะคะอาการคัดจมูกรวมทั้งอาการแบบไอกรนด้วยนะ
ค่ะ ไอกรน
เพราะว่าในใบชามีสารฟลาโวนอยด์ค่ะมีสรรพคุณช่วยผ่อนคลายหลอดลมแล้วก็กล้ามเนื้อบริเวณแบบหลอดแบบ
อ๋อ
เนี่ยตรงเนี้ย
ค่ะ
รวมไปถึงลำไส้ส่วนปลายด้วย
ช่วยหมดเลย
ทำให้กล้ามเนื้อทั้งหมดเนี่ยผ่อนคลายค่ะอีกทั้งยังมีฤทธิ์รักษาอาการอักเสบอีกต่างหากนะคะส่งผลทำให้เราเนี่ยหายใจได้สะดวกขึ้นด้วยค่ะ
อืม มันดีจังเลยอ่ะ
นะคะ อาการไอต่างๆก็จะหายไป วิธีการรับประทานก็ง่ายมากคือเขาใช้เป็นวิธีการชง
ค่ะ
นะคะก็คือแบบ มันจะบดมามันก็คงเหมือนชาแบบสำเร็จรูป
สำเร็จรูปอะเนาะอืม
2-3 ช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไปในน้ำร้อนค่ะแล้วก็หาอะไรมาปิดฝาทิ้งไว้สัก10 นาที
ค่ะ
เราก็ดื่มได้
ไม่ต้องกรองอะไรก่อนเลย
กรองออกสิแล้วก็ดื่มได้นะคะดื่มให้โล่งคอได้เลยค่ะหรือบางคนบอกว่าเอ้ยใบไทม์คืออะไรอ่ะ
เอากรองออกก็ดื่มเลย อืม เออไม่รู้จักอ่ะ
หายากมากเลยอ่ะมาหาอันนี้ค่ะง่ายกว่าเยอะเลยค่ะ
อะไรคะพี่มด
เมล็ดแฟลก
<laughs> แฟลก
อยู่ไหนอ่ะ
มันคืออะไร
ฉันเคยกินแต่แบบเมล็ดทานตะวันกับเม็ดก๋วยจี้เมล็ดแฟลกคืออะไรฉันก็ไม่เข้าใจนะคะแต่เขาบอกว่าเมล็ดแฟลกค่ะหรือที่รู้จักกันดีว่าเมล็ดลินินก็ไม่เห็นรู้จักนี่นะคะเป็นเมล็ดพืชนะคะที่อุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า
เออ อยู่ประเทศไหนบอกมาเลย ไม่ไม่ไม่รู้จัก
3 ค่ะสามารถยับยั้งการแข็งตัวของเลือดนะคะที่สำคัญเขาช่วยขยายหลอดเลือดค่ะช่วยลดการทำลายเซลล์จากอาการอักเสบเพราะฉะนั้นเนี่ยอาการไอเนี่ยจะหายไปได้เลยทีเดียวค่ะหอบหืดภูมิแพ้
<laughs> ค่ะ อืม
ก็ได้นะ
เฮ้ย
นางก็เก่งนะแต่ถ้าอยากจะบรรเทาอาการไอเนี่ยนะคะให้นำเมล็ดลินินดิบประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะค่ะไปต้มกับน้ำสะอาดค่ะต้มไปเรื่อยๆจนน้ำใสเลยน้องมิ้นเริ่มข้นเหนียวใสจนข้นเหนียวนะ
ค่ะ เดี๋ยวนะ
และทิ้งไว้สักพักให้เย็นคราวนี้ใส่น้ำผึ้งหรือน้ำมะนาวลงไปก็ได้
ค่ะ อร่อยเลยว่างั้น
นะคะน้ำผึ้งหรือน้ำมะนาวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะจะเปรียบเสมือนกับยาปฏิชีวนะช่วยกำจัดเชื้อโรคที่อยู่ในลำคอได้ค่ะ
ค่ะ
รวมไปถึงอาการไออาการที่มีอาการเจ็บคอเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็จะหายไปด้วยนะอันนี้เป็นสูตรแบบธรรมชาติบำบัดมากๆน้องมิ้น
เดี๋ยว เมล็ดแฟลกใบไทม์
อยู่ที่ไหนวะเอางี้ก่อน
ยากไปอ่ะมันยากไปอ่ะพี่มด
อยู่ที่ไหนมหาสารคามมีมะ ฮะหาได้ที่ไหนไม่รู้เป็นจังหวัดที่ยากคิดขึ้นมา
<laughs> เฮ้ยมันต้องมหาสารคามด้วยอ่ะ กรุงเทพยังไม่มีเลยประเด็นของเรื่อง
ค่ะ
มาฟังของมิ้นดีกว่ามันง่ายกว่าดันเยอะเลยนะคะใช้สมุนไพรที่บ้านอะไรอย่างนี้พริกไทยดำกับน้ำผึ้ง
ยังไง ค่ะ อันนี้ง่ายจริง
อันนี้
อันนี้ง่ายจริง
คือเชื่อว่าทุกบ้านมีอยู่แล้วแต่ว่าพริกไทยดำเนี่ยขอเป็นแบบว่าเป็นเม็ดละกัน
มีอยู่แล้วค่ะ อ๋อ
เป็นเม็ดดีกว่าเนาะ
เฮ้ยเขามีขาย
มีขายหาง่ายหาง่ายกว่าเยอะ
แบบเป็นกระปุก ใช่ใช่ค่ะ
เมล็ดลินินอะไรไม่รู้จักก็คือสูตรนี้นะคะจะเป็นแบบว่าเป็นสูตรคนอังกฤษกับคนจีนผสมกัน
มันอังกฤษตรงไหนวะอังกฤษตรงพริกไทยดำเหรอหรือตรงน้ำผึ้ง
อังกฤษ อันนั้นไม่อังกฤษไงแบบว่าเขาบอกว่าพริกไทยดำเนี่ยนะคะช่วยแบบว่ามีความเผ็ดร้อนใช่ไหมมันขับลม
ค่ะ อืม อ๋อ
ออกไปแล้วทำให้จมูกโล่งทางเดินหายใจสะดวกมากขึ้น
เออ ค่ะ
ส่วนน้ำผึ้งพี่มดบอกไปเมื่อกี้ถูกแล้วเป็นยาปฏิชีวนะอ่อนๆ
ค่ะสามารถช่วยแบบ
ช่วยแบบว่าฆ่าเชื้อโรคได้อะไรอย่างนี้นะคะสูตรนี้จึงเหมาะกับคนที่มีไอแบบเปียก
ค่ะ
ไอเปียกคือแบบมีเสมหะแล้วก็มีน้ำมูก
ไอไปด้วยฉี่ไปด้วยไอเปียกเงี้ยเหรออ๋อไอมามีน้ำมูกอ๋อ
<laughs> ไม่ใช่ ไอแบบมีเสลดติดคอเวลาไอแล้วแบบหุยเจ็บคอไปเสลดติดคอ
ค่ะ
วิธีชงไม่ยากเลยคุณผู้ชมแค่เอาเม็ดพริกไทยนะคะมาตำสับๆให้ละเอียด1ช้อนโต๊ะแล้วก็ไม่ยากนะไม่ยากเท่าใบไทม์ไงพี่มด
ค่ะ ยากตรงเนี้ย แล้วไงต่อ จริงจริง
แล้วก็เอาพริกไทยดำเนี่ยค่ะที่เราสับเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปใส่น้ำร้อนจัด1แก้วจากนั้นก็เทน้ำผึ้งลงไป2ช้อนโต๊ะแล้วก็คนให้เข้ากันพอคนเสร็จแล้วเนี่ยปิดฝาทิ้งไว้ก่อน15นาที
ค่ะ อืม ค่ะ
จากนั้นก็กรองออกแล้วก็ดื่มได้เลย
อืม
เห็นไหมง่ายไง
ง่ายนะ ง่ายจะตายก็ตำๆลวกๆไปแล้วก็แบบใส่ใส่ใส่
จับ ตำลูกคนคนคน เหมาะสำหรับคนที่มีไอเปียกไม่ใช่ไอแห้ง
อ่ะ แล้วยังมีวิธีการอื่นอีกไหมคะ
อันนี้ง่ายอีกแล้วพี่มด
อืม
มะนาวกับเกลือ
มีทุกบ้านนางมีทุกบ้านนะ
เชื่อว่าทุกคนเคยลองพี่มด
จริง
มะนาวเนี่ยบีบลงไปแสบไหม
ค่ะ ก็ถ้าไม่มีแผลก็ไม่แสบนะ
บีบลงไปเลยอะ เฮ้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแสบเวลาเราเจ็บคออะมันดีนะ
เอาเหรอ
มันไม่ได้สร้างความเลวร้ายให้กับเรานะ
มันรู้สึกแบบระคายคออย่างนี้ใช่ไหม
จริงๆมันช่วยรักษาเรานะพี่มด
เอาเหรอ
แบบว่าเอาวิธีทำก็คือง่ายๆผ่ามะนาวครึ่งซีกเอาเกลือโหวิธีนี้โหดมากอะ
ทาเลย
ทาไปเลยบนหน้า <laughs> มะนาวทาเสร็จบีบเลย
บีบลงไปแบบตรงที่มันเจ็บคออยู่
จงไปเลยคือมะนาวพอเข้าไปเนี่ยนะคะมันจะไปบรรเทาอาการเจ็บคอแล้วก็อาการไอได้อยู่หมัดเชื่อเลยแบบทนเจ็บนิดนึงแต่มันหายจริงๆนะแบบ
อืม ค่ะ จริงๆมันก็เจ็บไม่นานนะคือเหมือนเรากลืนไปมันก็หายมา
ก็ด้วยกัน มันก็อร่อยด้วยป่ะ
มันก็เปรี้ยวนะบางคนก็ทนไม่ได้นะนี่น้องมิ้นเดี๋ยวจะหาว่าพี่เนี่ยมีแต่วิธีการที่แบบว่า
เราผดผื่น อะไรยาก
ยากๆจริงๆก็มีวิธีการที่ง่ายมาฝากคุณผู้ชมเช่นเดียวกันค่ะคือการ
ค่ะ
จิบนมอุ่นๆผสมน้ำผึ้ง
ง่ายอีกแล้ว
จิบยาแก้ไอมานานไม่หายแถมติดอีกต่างหากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเรามาลองอันนี้ดีกว่าค่ะผสมน้ำผึ้งลงในนมอุ่นๆนมสดเนี่ยแหละ
ค่ะ ง่ายอ่ะ
1 แก้วนมสด1แก้วหยดน้ำผึ้งลงไปนิดเดียวพอให้มีรสหวานคนให้เข้ากันนั่งจิบไปเรื่อยๆก่อนนอนค่ะดื่มนมแบบนี้เนี่ยรับรองไม่กี่วันนะผสมน้ำผึ้งแค่นี้ไม่กี่วันหายไอแน่นอน
ค่ะ เฮ้ยนอนหลับสบายด้วยอ่ะ
นะคะ แน่นอนค่ะใครที่กำลังมีอาการไอรบกวนคุณผู้ชมอยู่ตอนนี้นะคะลองเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งนะคะที่มิ้นบอกหรือว่าที่มดบอกก็ได้นะคะ
ค่ะ ของมิ้นง่ายกว่า
เอ้ยอะไรอะนี่ของฉันง่ายจะตายนมสดก็มีขาย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะคะเราลองดูค่ะอาจจะเป็นสไตล์บ้านๆนะคะที่ทำได้ง่ายแต่รับรองตรงนี้เลยค่ะว่าอาการไอของคุณผู้ชมจะหายเป็นปลิดทิ้งค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ